สวัสดีครับเจมาโตะมาแล้วนะครับ วันนี้เราก็มาพร้อมกับ ปืน18ปืนด้วยกันนะ ก็จะมี4ปืนที่อัพเข้าไปวันนี้แหละนะครับ ถ้าเกิดใครที่ เล่นเกมตั้งแต่เมื่อคืนก็อาจจะเห็นแล้ว4ปืนนั้น แต่ว่าเดี๋ยววันนี้พี่จะมา รีวิวให้ดูอีกทีนึงกันว่าในความคิดพี่เนี่ยพี่ว่าปืนไหนมัน แรงดีนะครับ ส่วนอีกอันนึงนะครับ อีกอันนึงก็จะเป็นตัว ลูกซองคนคลั่งหรือว่าซอง Rampage นั่นเองซองยาว Rampage ใครที่รอซองยาวอันนี้ก็กลับมาแล้วนะครับ ต้องบอกว่ามีซองยาว ที่ เป็นที่นิยมถึง2อันนะครับในซีรีส์นี้ แถมกลับมารอบนี้เนี่ยต้องบอกว่าแบบกึ่งๆมีการันตีนะครับ เพราะว่ามันกลับมาในรูปแบบของโทเค็นกาชานะครับ ไปดู อันแรกก่อนดีกว่านะครับ อันแรกเนี่ยอัพเข้ามาเมื่อคืนนะครับ แต่ว่าพี่ลงคลิปวันนี้ ใครที่ ดูแล้วก็ข้ามไปตอนหลังได้นะครับ ใครที่ยังไม่ดูก็มาดูกันสำหรับตัวตู้ evo นะครับ ตู้ evo รอบนี้เนี่ยจะมีปืนมาทั้งหมด 4 ปืนด้วยกันนะครับ ก็คือเป็น AWM นะครับ ปืน AW นั่นแหละ แต่ว่า AW ทั้ง 4 อันเนี่ยก็จะมีราคาค่าแลกที่ต่างกันนะครับ ก็คือมีสีแดงนะครับ มีสี เขียว สีขาว แล้วก็สี ขาวทอง ขาวฟ้า ขาวทอง สีม่วงกัน สีม่วงกับสีทอง สีม่วงกับสีขาว นะ มาดูทีละอันกันดีกว่านะครับ เริ่มกันที่ อันนี้ก่อนแล้วกัน Titanium Warhorn นะครับ ตัวนี้จะเป็นปืน สีขาวนะ ถ้าเกิดใครจำธีมได้เนี่ยมันจะธีมไอ้กิ้งก่าชุด Evo ที่มันมาก่อนอันเนี้ย แต่มันหมดไปใช่ไหมแล้วก็จะเป็นปืนกิ้งก่านะครับ เรียกว่าเป็นเอดับกิ้งก่าแล้วกันเนาะ นี่เอดับกิ้งก่าอันนี้นะครับ ก็ เปลี่ยนโมเดลด้วยนะครับ เปลี่ยนโมเดลสวยงามเท่มากขึ้น จะเหมือนมีตากิ้งก่าอยู่นะครับ แล้วก็นี้เป็นแบบเป็นปากกิ้งก่าออกไป ตัวนี้นะครับ ตัว Titanium Warhorn เนี่ย ราคาค่าแรกอยู่ที่3หิน Evo และ1พิมพ์เขียว ซึ่งตัวนี้เนี่ย ก็ ถือว่าโอเคนะ บวก damage 1 อัตราการความเร็วในการ reload 2 แล้วก็ลดแม่นยำของพวกปืน snipe ที่เป็นปืนซูมขนาดนี้มันไม่ได้ใช้หรอกน้อง ใช่ไหมเพราะน้องเล็งไปน้องยิงหัวมันก็โดนหัวยิงตัวก็โดนตัว เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็เหมือนไม่ได้ลดอะไรไป และ damage มา1กับความเร็วในการ reload 2ก็ถือว่าโอเคสำหรับราคาที่ค่อนข้างถูกกับ3หิน Evo 1พิมพ์เขียวนะครับ อันนี้ ต่อมาอันที่2นะครับ2และ3เนี่ยจะราคาเท่ากันอยู่ที่5หิน Evo 2พิมพ์เขียว ต้องบอกเลยว่า แอบเทียบยากนะครับสองอันนี้ว่าอะไรที่มันดีกว่ากัน นะมาดูที่อันนี้ก่อนละกัน อันนี้เนี่ยได้เจาะเกราะ2ความเร็ว reload 1แล้วก็ระยะ-1นะครับ ซึ่งถ้าเกิด ให้พูดกันตรงๆ เจาะเกราะที่มองว่าดีกว่า damage เพราะเจาะเกราะเนี่ยนอกจากยิงคนใส่เกราะแรงขึ้นแล้วด้วย ก็ยังยิงเกราะได้แตกไวขึ้นด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นมันดีมากๆ ถ้าน้องเทียบกับ damage ตรงๆ แต่ทำไมพี่ถึงบอกว่าไม่รู้ว่า2อันนี้ไหนดีกว่ากันเดี๋ยวอธิบายให้ฟังนะครับ ก็คือตัวนี้มันบวกเจาะเกราะ2บวกความเร็ว reload แต่มันไปลดระยะนะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดน้องไปยิงที่การยิงเต็มระยะเนี่ย damage มันอาจจะ พอๆหรือว่าอาจจะสู้กับตัวนี้ไม่ได้ก็ได้ ต้องไปดู แต่ถ้าเกิดน้องมายิงที่ระยะที่ปืนตัวนี้ปืนสีม่วงนี่แสดงผลเต็มที่ สมมุติว่าปกติระยะแสดงผลเต็มที่มันอยู่ที่100 เมตร นะครับ ตัวนี้มันลดระยะมาสมมติมันเหลือ90 เมตร อันนี้เลขสมมติมานะ ถ้าน้องไปยิงระยะ100 เมตรเนี่ยปืนนี้อาจจะแรงกว่า ก็ได้ไม่แน่อันนี้ยังไม่ชัวร์แต่ว่าถ้าเกิดน้องมายิงที่ระยะ90 เมตรอะยังไงอันนี้แรงกว่าแน่นอน นะอันนี้แรงกว่าแน่นอน เพราะฉะนั้นมันขึ้นอยู่กับน้องว่า น้องเป็นคนที่เล่น snipe ต้องไประยะแบบไกลสุดหรือเปล่า หรือไม่ไกลสุด ถ้าไม่ไกลสุดพี่แนะนำอันนี้นะครับบวกเจาะเกราะ2ความเร็ว reload 1แล้วก็ลดระยะ แรงมากๆแน่นอน5หิน evo 2พิมพ์เขียว ส่วนตัวนี้นะครับ ก็อย่างที่คุยกันเมื่อกี้ มันบวกระยะเพิ่มเข้าไป แล้วลดความเร็วในการเคลื่อนที่ ซึ่งพี่บอกตลอดเวลาว่าความเร็วในการเคลื่อนที่เนี่ยมันเป็นอะไรที่น้องไม่ค่อยได้ใช้นะครับ ถ้าน้องไม่ได้ถือปืนวิ่งถือปืนเดินมันไม่ได้ลดนะ มันต้องถือปืนวิ่งหรือถือปืนเดินเท่านั้น กลายเป็นว่าตัวนี้ความเร็วในการเคลื่อนที่ที่ลดไปอ่ะเหมือนไม่ได้ลดนะครับ ก็เหมือนแบบไม่ได้เสียอะไรไป แต่ได้ damage มา2แล้วก็ได้ระยะมา1ถ้าน้องเป็นคนที่ ยิงคนไม่โดนเกราะเท่าไหร่ยิงโดนแขนโดนขา ตัวนี้ดีกว่าอยู่แล้วนะครับเพราะ damage เนี่ยมันบวกกับแขนกับขา แต่ว่าการเจาะเกราะเนี่ยน้องยิงแขนยิงขาเนี่ยมันไม่โดนมันไม่บวกเพิ่มนะครับ แต่ถ้าเกิดน้องเป็นคนที่อยากได้ snipe ที่ยิงระยะแบบไกลมากๆ ตัวนี้นะครับ ดีกว่าตัวนี้ นะแล้วแต่ว่าเรายิงไกลหรือเปล่า หรือว่าเราแบบระยะกลางๆก็เล่นแล้ว แต่ถ้าเกิดเทียบ damage กับเจาะเกราะเนี่ยพี่เชียร์เจาะเกราะ ถ้าไม่มีแบบ ถ้าอันนี้มันไม่ได้เพิ่มระยะ และอันนี้เป็นลดระยะนะพี่เชียร์นี้เลย พี่เชียร์นี้เลย แต่พออันนี้มันเพิ่มระยะด้วย อันนี้ลดระยะด้วยอันนี้ต้องไปลองเองนะครับ ไม่รู้เหมือนกัน ส่วนอีกอันนึง อันนี้อันแพงสุดนะครับ น้องกิ้งก่าไฟ ปัง นี่มาเป็นเขียวก่อนแล้วกลายเป็นไฟ นะครับสำหรับปืนกิ้งก่าไฟอันนี้นะครับ ก็ ราคาอยู่ที่7หิน evo 3พิมพ์เขียวนะ ตัวนี้บวกอัตราในการยิง2บวกเจาะเกราะ1ลดความเร็วในการเคลื่อนที่ ให้เอฟเฟกต์กับการได้เอฟเฟกต์สวย <laughs> นะให้เอฟเฟกต์เขาสวยนะเอฟเฟกต์เขาสวยมาก นะ แต่เทียบ stat แล้ว ไม่ค่อยเชียร์เท่าไหร่ ไม่ค่อยเชียร์เท่าไหร่ ถ้าเกิดใครแบบอยาก เก็บปืนเอฟเฟกต์สวยก็เอาแล้วกันอันนี้นะครับอัตราการยิงมันทำให้ตอนที่แบบยิงไปแล้วมัน เนี่ยไวขึ้น นะครับแล้วก็เจาะเกราะเพิ่มมา1ลดความเร็วในการเคลื่อนที่ แต่ถ้าเกิดเป็นพี่ถ้าพี่มี4พิมพ์เขียวพี่จะแลก2อันนี้ นะถ้าเกิดใครแบบว่าอยากแลกอันนี้ก็แล้วแต่น้อง ส่วน ปืน อีกอันหนึ่งที่พี่ว่าดีมากๆสำหรับ AW ก็คือตัวนี้บวก damage 2เจาะเกราะ1นะครับลดความเร็วในการเคลื่อนที่แต่น้องไม่มีทางหาตัวนี้ได้แล้วเพราะฉะนั้นแนะนำ2ตัวนี้แล้วกันนะครับ2ตัวนี้กัน ไปลองใช้ดูว่าชอบอันไหนนะครับ2อันนี้ ส่วนใครอยากเท่กันนี้ จบนะครับสำหรับ AW ที่เพิ่งมาเมื่อคืน ส่วนอีกอันนึงนะครับอีกอันนึงเนี่ยจะมาเป็นแบบโทเค็นกาชานะครับ M1014 ขออธิบายโทเค็นกาชาให้ฟังก่อนหน่อยละกันนะครับโทเค็นกาชาปกติเนี่ยมันจะมี2แบบนะก็คือมีแบบที่ หมุนแล้วได้ของถาวรหรือ โทเค็นแน่นอนอันนี้น้องจะสามารถคำนวณได้ว่าน้องต้องใช้กี่เพชรในการได้ กับอีกแบบหนึ่งนะครับก็คือจะมีของถาวรด้วยนะครับมีของไม่ถาวรด้วยแล้วก็มีโทเค็นด้วยอันนี้อาจจะคำนวณยากนิดนึงว่าต้องใช้กี่โทเค็นในการไม่ต้องใช้กี่เพชรในการที่ แลกของ แต่ว่าตอนที่น้องสุ่มมาเนี่ยมันก็จะได้ของอื่นด้วยเห็นปะก็จะได้โทเค็นด้วยนะเพราะฉะนั้นไม่ใช่ว่าน้องจะไม่มีทางสุ่มได้โทเค็นหรือโทเค็นออกยากอยู่แล้วนะครับก็จะ สามารถพอคำนวณได้อีกนิดหน่อยนะครับได้อีกนิดหน่อย ทีนี้รอบนี้เนี่ยปืน M1014 มันจะมาในตู้แบบนี้นะครับตู้แบบนี้ นี่ โดยที่ราคาแต่ละอันนะครับก็จะมีตามนี้ นี่มันคือ M1014 4เซตนี้ ของอันนี้นะครับ อันแรกเนี่ยเป็นอันสีทองนะครับอันสีทองจะถูกสุดเลยนะครับก็คือ60โทเค็นเท่านั้นได้ปืนถาวร บวก damage 2ระยะ1นะครับถือว่าโอเคนะไม่ใช่ถูกกันไม่ดีนะ damage ได้มาถึง2แล้วก็ได้ระยะมาอีก1ยิงไกลๆได้ด้วยแล้วก็ได้ damage เพิ่มขึ้นด้วยนะครับอันนี้60โทเค็น อันต่อมานะครับ70โทเค็นเอ้ยไม่ใช่โทษอันนี้70โทเค็น70โทเค็น60โทเค็นคืออันนี้นะครับบวก damage 1 magazine 2ลดความเร็วในการ reload ใครที่เป็นคนที่แบบว่าชอบเข้าไปบวกกับหลายๆคนนะครับบางทีกระสุนมันไม่พอตัวนี้ก็จะสามารถบวก magazine เพิ่มเข้าไปได้ในราคาที่60โทเค็นเท่านั้นนะ ถูกสุดตัวนี้ถูกสุด60โทเค็นตัวนี้70นะแล้วก็90โทเค็นสำหรับคนที่ชอบแบบ11นะตัวนี้เนี่ยมันได้ระยะถึง2ทำให้การ11น้องเนี่ยได้เปรียบกว่านะครับแล้วก็บวกอัตราในการยิงด้วยมันลั่นไวแล้วก็ยิงได้ไกลตัวนี้ก็ อยู่ที่ราคา90โทเค็นนะครับ90โทเค็น ส่วนอันแพงสุดคืออันนี้นะครับอันนี้จะอยู่ที่ราคา110โทเค็นนะตัวนี้บวกทั้งอัตราการยิงแล้วก็ความเร็วในการ reload แต่ว่าเป็นลบ magazine ก็ถือว่าเป็นตัวที่ โหดมากโหดมาก อาจจะไปใช้ 1-1 สู้ตัวนี้ไม่ได้ก็ได้นะแต่ว่าโดย ภาพรวมนะครับโดยภาพรวมในการเล่นทีมหรือว่าในการเล่น 1-1 ถ้าน้องอยากได้สักอันหนึ่งใน4อันนี้นะครับก็ อันนี้แหละนะครับได้อัตรา2ลั่น2ก็คือยิงไวมากแล้วก็ reload ไวด้วยถึงมันจะเสีย magazine ไปแต่ว่ามันได้ความเร็วในการ reload เพิ่มขึ้นมานะครับน้องอาจจะเสีย magazine ไป1นัดแต่น้อง reload ไวขึ้นน้องได้กระสุนขึ้นมา8นัดอะไรอย่างงี้สมมติก็7นัด8นัดนะครับก็ คุ้มอยู่ ที่สำคัญเอฟเฟกต์อย่างเท่เป็นเอฟเฟกต์ไฟ แต่พี่เป็นสายแฟชั่นพี่เคยใช้อันนี้ สายแฟชั่น ครับสำหรับตู้ แต่ละอันนะครับมาตั้งแต่วันไหนถึงวันไหนบ้างตัวปืน AWM นะครับมาตั้งแต่วันที่10ไปจนถึงวันที่19เดือน10นะครับก็อยู่กันไปแบบเดือนกับอีก10วันประมาณนี้40วันได้ ส่วนปืน M1014 มาวันที่11เดือน9จนถึงวันที่17เดือน9ตอนเที่ยงคืนนะครับถึง 5:59 ใครอยากได้อันไหนก็ไปจับจองเป็นเจ้าของกันได้นะครับตู้ M1014 ใช้เพชรไม่ได้นะครับใช้ตัวไม่ได้ต้องใช้เพชรนะครับก็ ถูกๆนะครับ ไม่แน่ใจ ว่า ครั้งหนึ่งอ่ะ19เพชรแน่นอนแต่ว่า6ครั้งจะ79เพชรหรือว่า100เพชรอันนี้ไม่แน่ใจเดี๋ยวเราดูแล้วกันเนาะสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วนะครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะฝากกดไลค์กดแชร์ติดตาม Facebook YouTube ด้วยแล้วไปเจอกันใหม่คลิปหน้า ไปจ้า